โอเคครับตั้งแต่คุณพี่เช่าระฆังหลวงพ่อรวยเนี่ย อ่าการค้าเป็นยังไงบ้างครับ
เปรียบเทียบ
ดี ดีดีก่อนก่อนหน้าก่อนช่วงสงกรานต์น่ะก็จะดูหงอยๆที่ไปเที่ยวกลับมานะเขาจะบอกหงอยๆ พอเอามาตั้งเขามาตั้งตั้งติดติดเอ๊ะงานมีทุกวัน มีทุกวันอ่ะทุกวันนี้ก็มีทุกวันนะ
เหรอ
เออมีทุกวัน
สวนกระแส
สวนกระแส ซึ่งบางทีบางทีคนขายไอ้คนที่มาจากที่อื่นเนี่ยเขาบอก
อืม
เอ๊ะ เงียบเงียบนะข้างนอกอ่ะเงียบเหรอไม่รู้สิฉันก็งานเยอะดีเหมือนกัน เราก็บอกเราก็งานเยอะดีเหมือนกันมีงานทุกวันก็ก็โอเคกับเมื่อก่อน
<laughs> เหรอแล้วบูชาไงอ่ะบูชาไง
หนูเช้ามาหนูก็บางทีก็ สวดหลวงพ่อปานบ้างนิดนึงแล้วก็เขย่าบอกหลอกบอกหลวงพ่อรวย
นะ เหรอ
บอกดังๆเอารวยๆหน่อยวันนี้ค้าขายดีๆเอาลูกค้าดีๆอะไรเงี้ย
แล้วได้ผลไหม
ได้
ได้ผลนะ
เด็กยังบอกมามา
อืม
กระดิ่งมันดังทั้งวันอ่ะ
เดี๋ยวเขย่าหน่อย
เออเอาเท่าแก่มาแล้วต้องถามเท่าแก่เนี่ยเท่าแก่เป็นยังไงเนี่ยนะ
โอ้
ก่อนก่อนเช่าหลังเช่าแหม
หลังเช่าหลังเช่า
นี่นี่จะไม่จะไม่ออกเป็นสคริปต์
อ๋อ
ลงคลิป
มีงานเยอะเลยพักนี้
นะเยอะไหม
นะเยอะ
งาน
เรียกว่า
แสดงว่าได้ผลดิ
มีทุกวัน
เต็มทั้งวันอ่ะ
มีทุกวัน
ค่าเช่าระฆังได้คืนแล้วดิอย่างเงี้ย นะ
นี่วิ่งไม่หยุดไม่ได้หยุดเลยเนี่ย
นะ
ซึ่งบางทีเราเราเราคิดว่าบางทีบอกว่าอาจจะเอาเอาอะไรมาให้อย่างอื่นหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเผื่อ
ไม่หยุดเลย
ใช่
ค้าขายดีๆเราก็ยังว่าเราเฉยๆแต่อันนี้รู้สึกว่าเออน่าจะโอ
ใช่
เหรอ
โอเคนะ
เออ
โอเคอยู่
คือโดยส่วนตัวน่ะถือว่า
อืม
มันมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอ่ะพูดกันง่ายๆ
อ่า
โอ้โห
เลย ในทางในทางส่วนตัวนะ
อ่า
มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นตั้งแต่ตั้งแต่แขวนทีแรกแขวนใบนี้ก่อน
อ่า
ใช่ไหมเอ๊ะมานั่งคิดดูนี่เราเช้าเช้านะต้องมานั่งเอ๊ะลองสั่นระฆังดูว่าทำยังไง จะให้ระฆังสั่นทั้งวัน เออมาดูประตูอัตโนมัติเออมันมีทางเลือก
อันนี้ถ้าของนี้ใช่ไหม หกสลึง
เออลองแขวนดูสิ
ถ้าเป็นของไอ้นี่นะ
เออ ตั้งแต่เช้ามันจะสั่นทั้งวันน่ะแล้วก็
อ่า
งานต่างๆเนี่ย อุปสรรคกับมันน้อยลง อุปสรรคนะอุปสรรคที่เราเคยเจอนั่นนี่อะไรเงี้ยมันน้อยลง
อ่า เช่นเช่น
ก็อย่าง ลูกน้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องหนี้สินบางทีไปส่งของมีปัญหาเงี้ยก็น้อยลง
หมายถึงว่าเก็บเงินสดได้หมด
อ่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ลูกค้าโอนตรง
อ่า อ่าโอนตรง
โอนตรง
อ่า
โอนตรงเวลาไม่เคยไม่เคยมีปัญหาเรื่องพวกนี้
นี่คุยคุยให้คนอื่นฟังก่อนเอาใบมาเดี๋ยวจะไปเผื่อว่าแบบไปเช่า
อืม
แล้วแต่ว่าแต่ว่าจริงๆโดยรวมนะ
ที่ไหนบอก อุ้ยต้องไปเช่าที่อยุธยานู่น
งานเนี่ยมันเยอะขึ้น
ดีขึ้นเห็นชัดเห็นชัดเป็นรูปธรรม
งานเยอะขึ้นเห็นเห็นชัด สองเดือนเนี่ยเนี่ยเพิ่งติดประมาณสักสองเดือนสองเดือนเนี่ยงานเยอะขึ้นเห็นชัดตั้งแต่
อ่า
ช่วงสงกรานต์มาเลย ดูโอเคเลยตอนแรกๆคิดว่าหลังสงกรานต์จะเงียบเพราะว่าทุกปีมันจะเป็นแบบนั้นไง
อ๋อหมายถึงหลังสงกรานต์เนี่ยที่ร้านเนี่ย
มันจะเงียบ
จะเงียบ
โดยปกตินะ
โดยปกติที่ผ่านมาอ่า
ครับแล้วก็พฤษภาเนี่ยมันจะเปิดเทอมเด็กเปิดเทอมอะไรมันก็จะเงียบตามแต่แต่ปีนี้ไม่ใช่
ก็จะค่อนข้างเงียบ นี่นี่ยังก็เออเออเอ๊ะ
ปีนี้มันเปลี่ยน
เออ
แต่ก็ก็หวังหวังว่าอย่างมันจะคงจะดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆพูด
ดีแฮะ
เออ
ง่ายๆเราเสีย
ก็ถือว่าเป็นถือว่าเป็นมงคลนะนะ
อ่
ใช่
เป็นสิริมงคลแล้วก็อ่านำอะไรอะทำมาค้าขาย
า ใช่
ใช่
ที่ที่ดีขึ้นเห็นได้ชัดเจน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ในภาวะที่ณขณะนี้เนี่ยเศรษฐกิจ
ไม่ดี
ไม่ดีใช่ไหมแต่ทาง
ถูกต้อง
เราก็สวนกระแสไป
ร้านนี้นะสายทองนี่ยังยังยังขายได้ดี
ยังพอได้อยู่
เออเยี่ยม
ยังได้อยู่
คือ
เยี่ยม
เรียกมีงานทำทั้งวัน
คือในช่วงเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ย คือทรงๆก็ดีแล้วถือว่าดีแล้วอย่าให้มันทรุดจากไปลงไปแค่นั้นเองคือ
อ่าถูก
ใช่
คือคือให้มันทรงๆไปอย่างเงี้ย แต่อย่าให้มันแบบถดถอยอ่ะพูดง่ายๆโอ้โหแต่ปีที่แล้วมันถดถอยเยอะไง
อืม
แต่ปีเนี้ยเท่าที่เท่าที่เห็นในช่วงเดือนสองเดือนเนี้ยที่ผ่านมาโอเค
แล้วต้องสั่นระฆังทุกวันไหมเนี่ย
ไม่ต้องสั่นแล้วนี่
อ๋อนุ่นแทน
เขาเปิดเขาเปิดนู่น
อ่า
นี่ต้องใบเออรูปหลวงพ่อรวยรูปนี้ไม่ต้อง
สันสัน
อ่าก็
สัน เรา
นะ
ก็นี่เขา
ก็สั่น
นะ
เขาสั่นเขาสั่นทุกวัน
เราก็สั่นของเรา
เราก็สั่นก็ก็
เออ
ก็คิดว่าเอ๊ะถ้าถ้าเราเอากรอบมาใส่สวยๆเนี่ยมันจะมันจะไม่มีเสียงมันจะไม่ได้ยินเนี่ย
อ่าเลยโชว์เลยโชว์เลยไม่ใส่กรอบ
เราคิดอย่างนั้นไง เอาเอาเพียวๆเลย
อ่าอันนี้แบบ
เอาธรรมชาติเลย
เอา ธรรมชาติเอาให้รับรับผลเต็มเต็ม
ใช่รับหมด
รับผลเต็มเต็มไม่มีอะไรมาเป็นมาเป็นอะไรนะที่
ก็มีนะร้านค้าข้างๆกันนะ
นี่ลูกค้ามาหลายคนเนี่ย
กีดขวาง
ร้านค้าข้างๆบ้านก็ยังบอกเลย
ลูกค้าเนี่ยลูกค้ามาหลายคนแล้วนะ
อ่าอ่า
เอ๊ะเสียงอะไรเฮีย อ๋อเนี่ยพอดีผมไป
แต่ก็ดี
ไป
บางทีใคร
เช่าระฆังหลวงพ่อรวยมา
เราก็รู้เลย
อ่าเข้ามาก็
ค้าขายดีทำ
มาก็ได้
อ่า
มาค้าขายดีก็จะบอกลูกค้าสิ
อ่า
ทำมาค้าขายดี
แต่
แต่ว่าลูกค้า
พวกพวก ที่ขายเขาอะ
ค้าบางคนก็
เจ๊ขายดีไหมเอ๊ะฉันก็มีงานนะหนูเงียบจังเลยอะ เงียบจังเลยบอก
ลองดูสิลองดูก็ยังมีการพูดคุยพวกเซลล์พวกอะไรเนี่ยก็ยัง
อืม
ร้านค้าด้วยกันแต่ละที่เราเราคุยคุยกันอยู่นะ
แล้ว อ๋อ
ที่ก็มาเห็นเนี่ยว่าเจ๊เป็นไงขายดีไหมบอก
แต่ส่วนใหญ่ที่เรา contact จะเป็นพวกเซลล์
บอกเอ๊ะพักนี้ฉันก็งานมีนะ
พวกเซลล์ที่มาติดต่อกับเราใช่ไหม
ใช่ใช่เขาจะเห็น
อ่า บางทีก็เห็นเขาก็บอก
เราก็บอกเอ๊ะเสียงอะไรบางทีเขาเดินหาเสียงอะไร นี่ไง
ดูดูขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้าที่ยี่สิบเก้าสิงหาเนี่ย